สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3และผู้ปกครองโรงเรียนเทศบาล1วัดพระงามทุกท่านนะครับ วันนี้วิชาสุขศึกษาโดยครูพรชัย มั่งประสิทธิ์นะครับ ก็ดำเนินมาถึง สัปดาห์ที่ 16 ของเทอมที่ 2 แล้ว นะครับสำหรับวันนี้ ยังอยู่ในหน่วยการรู้ที่ 9 ครับ เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์กับสุขภาพและการเกิดอุบัติเหตุ สำหรับวันนี้จะนำเสนอในเรื่อง นะครับเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์กับสุขภาพและการเกิดอุบัติเหตุนะครับชั่วโมงที่ 5 จะอยู่ในเรื่องการขับเคลื่อนรณรงค์งดแอลกอฮอล์นะครับ ในเรื่อง การขับเคลื่อนรณรงค์งดแอลกอฮอล์นะครับ ก็ยังอยู่ในมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดพ 5.1 ม 3-4 นะครับ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ข้อที่ 1 ครับ วิเคราะห์ความสัมพันธ์ของการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ต่อสุขภาพและการเกิดอุบัติเหตุ 2. ป้องกันและหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ 3. ตระหนักถึงโทษที่เกิดจากการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับ ก็ ยังอยู่ในเรื่องนะครับ การรณรงค์นะครับการขับเคลื่อนรณรงค์ งดแอลกอฮอล์นะครับถ้าพร้อมแล้ว เราไปชมคลิปกัน แล้วในคลิปนี้มีเนื้อหาใจความอย่างไรนักเรียน จำไว้ด้วยนะครับ
เราต้องไปสร้างพื้นที่ที่สนับสนุนหรือเอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดี เราไปพบงานวิจัยของสกวนะครับบอกว่างานศพค่าเหล้าเป็นครึ่งหนึ่งของการจัดงาน แล้วในชุมชนหรือในครอบครัวเนี่ยมีคนเสียชีวิตมักจะเกิดกระทันหัน นั่นก็แปลว่าเขาไปกู้หนี้ยืมสินมาจัดงานศพ ก็ต้องกลายเป็นหนี้มากขึ้น ถามบอกเจ้าภาพอยากเลี้ยงเหล้าไหมไม่อยากนะครับ แต่ถามบอกกล้าไหมที่จะไม่เลี้ยงไม่กล้าครับ อันนี้แหละครับคือกระบวนการทำงานของพี่น้องเราในหลาย ๆ จังหวัดทำให้ชุมชนมีมติว่าชุมชนนี้แหละจะจัดงานศพปลอดเหล้าชาวบ้านถึงจะกล้าทำอันนี้ช่วยประหยัดทั้งทรัพยากรและปัญหาต่างๆที่ตามมาเนี่ยก็ลดลงชัดเจนนะครับอุบัติเหตุลดลงการทะเลาะวิวาทลดลงแล้วก็มีการสำรวจในหลายๆงานที่เกิดขึ้นนะครับรวมไปถึงงานบุญงานประเพณีถ้าปลอดเหล้าปัญหาจะลดลงในทุกพื้นที่นะครับหรืองานใหญ่ๆอย่างสงกรานต์เนี่ยนะครับหรือวันหยุดยาวอื่นๆเนี่ยมีการเสียชีวิตจากการเมาแล้วขับ7วันอันตรายที่เราเรียกกันเนี่ยตาย 700-800 ศพหลังจากที่พวกเราทำงานรวมทั้งเครือข่ายลดอุบัติเหตุด้วยนะครับก็ลดจำนวนการเสียชีวิตลงมาเหลือ 300-400 ศพปัญหาอื่นๆที่เกิดในงานบุญงานศพงานประเพณีเนี่ยก็เป็นที่ประจักษ์ว่าสามารถลดปัญหาได้เยอะ ประเทศไทยยิ่งการสำรวจล่าสุดเป็นจำนวนคนดื่มที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ แต่ถามว่ากว่าจะเกิดเรื่องนี้ได้เนี่ยแน่นอนการเกิดองค์ความรู้ใหม่ๆ เมื่อก่อนเวลาเราพูดถึงสุราเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเราก็จะรู้ว่าทำให้ตับแข็ง วันนี้เนี่ยความรู้ไปไกลมากนะครับ หลายท่านอาจจะไม่รู้ว่าแอลกอฮอล์เป็นสาเหตุของ 200 โรค มันทำลายทุกอวัยวะที่มันผ่านไป แล้วงานวิจัยใหม่ๆเนี่ยบอกด้วยซ้ำว่าไม่มีขนาดของแอลกอฮอล์ที่ปลอดภัย เยาวชนที่ดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ไปทำผิดภายใน 5 ชั่วโมงเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งนะครับที่อยู่ในสถานพินิจความรุนแรงในครอบครัวเพิ่มขึ้น 3-4 เท่าในครอบครัวที่มีคนดื่ม เศรษฐกิจชาติสูญเสียจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ฆ่าคนไทยทุก 10 นาที อันนี้เป็นความรู้ใหม่ๆที่เกิดจากงานของสสส.ที่มีงานภาควิชาการคือศูนย์วิจัยปัญหาสุรา เราใช้ความรู้อันนี้ทั้งในการรณรงค์และในการผลักดันนโยบาย งดเหล้าเข้าพรรษาเป็นงานแรกที่สสส.ทำประเด็นเรื่องแอลกอฮอล์นะครับทำต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้ ในปีที่พีคๆเนี่ยคนเข้าร่วม 70-80% แน่นอนไม่ใช่ทุกคนที่งดเหล้าครบพรรษาได้ จะมีประมาณครึ่งหนึ่งที่ลดได้ครบพรรษา ประหยัดเงินให้กับคนไทยไม่ต่ำกว่า 30,000 ล้านบาทในช่วง 3 เดือนเข้าพรรษานี่อุบัติเหตุก็ลดลงด้วย คนที่งดเหล้าครบพรรษาเราเรียกเขาว่าคนหัวใจหิน ก็คือหัวใจเข้มแข็งมากงดเหล้าได้ครบพรรษา เรากำลังสะสมคนหัวใจหินเนี่ยทุกเข้าพรรษา แต่มีบางคนออกพรรษาก็งดต่อไปอีก เราเรียกว่าคนหัวใจเหล็ก แล้วเขาลดต่อเนื่องได้ครบ 3 ปี เราเรียกว่าคนหัวใจเพชร ตอนนี้เรากำลังสะสมคนหัวใจเพชร มีชมรมคนหัวใจเพชรในหลาย ๆ จังหวัดนะครับ เพราะเขาจะกลายมาเป็นนักรณรงค์ให้ชวนให้คนอื่น เลิกเหล้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ ก็จะเห็น ใน วิดีโอที่ครูนำเสนอออกไปเนี่ย จะเป็นหัวเรื่องการขับเคลื่อนรณรงค์งดแอลกอฮอล์ ก็การรณรงค์นะครับ หลายๆอย่างที่ เป็นผล ดีกลับมา อย่างที่ในคลิปที่นักเรียนได้ชมกันไปนะครับ งดการลดการสูญเสีย นะครับ งดค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย นะครับ หลายๆอย่างนะครับ การงดเหล้า กับตัวบุคคล ก็จะส่งผล ต่อคนรอบข้าง สุขภาวะจิตก็ดีขึ้น นะครับ ที่เราเห็นกันอยู่คืองดเหล้าเข้าพรรษา 3 เดือน นะครับจากงดเหล้าเข้าพรรษาคนที่เคยผ่านตรงนี้มาได้เนี่ยเขาจะหัวใจหิน ถ้าเลย3 เดือนออกไปอีก นะครับ ปีหนึ่งก็เรียกว่า คนหัวใจเหล็ก นะครับถ้างดเหล้าได้ถาวรก็จะเป็นคนหัวใจเพชรนะครับก็จะมีแนวทางไปร่วมงานกับสสส.ในการโปรโมทงดเหล้านะฮะงด แอลกอฮอล์นะครับจนมีสภาวะการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สู่ภาวะจิตที่ดีสังคมดีนะครับก็อยากจะให้นักเรียนเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับเข้าใจ แล้วก็ตระหนัก ถึงการดื่มแอลกอฮอล์นะครับควรจะ งด หรือไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับวันนี้นักเรียนชมคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับทำลงในใบงานด้วยนะครับ ครับขอให้นักเรียนม.3 ทุกคน โชคดีนะครับ สวัสดีครับ